มีจดหมายหนึ่งมาอ่านให้ฟัง คือจริงๆที่คุณว่าจบไปแล้วไม่อยากมามองภาควิชาเนี่ย บางทีมันก็ไม่จริงนะครับ บางทีมันต้องหวนกลับมาเหมือนกัน อาจจะอยู่แล้วสี่ปีเบื่อมากเลยอะไรไม่อยากจะมานะ แต่มันก็ไม่แน่นะครับ ไม่นานมานี้ก็มีจบรุ่นไกลมากนะคุยจันทร์มนต์เนี่ย จบตรีเราไปจบวทมสัตววิทยาไปทำการค้าขายต้นไม้ที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งต้นหนึ่งวันห้าร้อยพันหนึ่งนะ ส่งให้อาจารย์ประนอมดูสนใจจะไม่รู้จะสนใจจะให้ให้หรือว่าจะซื้อนะครับไม่รู้ มีมีจ็อบหนึ่งทำที่ศูนย์พฤกษศาสตร์เชียงใหม่อยากมาถามข้อมูลอาจารย์ ถามไปตอบมา เอ๊ะเราเป็นคนบริการข้อมูลหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะตอนหลังขี้เกียจตอบนะครับ คนนี้อาจารย์ก็อาจจะ พอจะนึกได้นะครับเขาก็มาเรียนถึงอาจารย์เนี่ยว่า แต่เขาก็ดีนะเวลาเขียนมาหาอาจารย์เขาก็ต้องแนะนำตัว นะครับก็ส่งภาษาอังกฤษมาอ่านไม่ออกตอนแรกนะครับ เขาชื่อนงลักษณ์โสภาขยัง รหัส สี่สิบ ไบโอ ยี่สิบห้า มขสามสี่ จบมานานแล้ว ตอนจะเรียนต่อโทก็มาหาอาจารย์ประนอมเนี่ยคนอื่นไม่ไปหานะมาหาเรานะให้มันเซ็นและคอมเมนต์ ก็ไปเรียนที่ตอนนี้เรียนที่ U of New England Australia นะครับ ได้ทุนกพนะก็เก่งนะ ทุนกพเด็กเรารุ่นนี้นะครับเก่งได้ทุนกพไปเรียนเนี่ย แต่พอไปถึงเสร็จ ก็ เด็กๆจะอ้างว่าจบมานานไปทำงานเอกชนมาก่อนไม่ค่อยติดตามงานวิจัยเรื่องพืช ทำให้คิดหัวข้อไม่ออก เนี่ยหัวข้อไม่ออกก็อยากจะเรียนถามอาจารย์อย่างนี้นี้ เรารู้ออสเตรเลียก็ต้องคุยทั่วๆไปก่อนนะก่อนที่จะอบรมนะครับก็น้ำท่วมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตามเรื่องนะครับ แล้วเขาก็เขียนมาเยอะนะครับตอนนี้ก็ปิดเทอมทำงานที่ Australian National Herbarium ที่แคนเบอร์รา มี field trip เนี่ยนี่สำคัญ มี field trip เก็บตัวอย่างทำให้คิดถึงอาจารย์มากตอนที่ไปภูพาน แต่ตอนนั้นไม่ค่อยสนใจเท่าที่ควรเพราะเดินไม่ทันอาจารย์มัวแต่ ชมนกชมไม้อยู่ เป็นไหมพวกเราลองดูซิ เป็น ใช่ไหมครับรู้สึกอาจารย์เป็นคนจบปริญญาเอกนะมหาอาจารย์ว่าช่วยคิดหัวข้อคิดผลงานวิจัยอนาคตได้ไหมแต่ว่าไม่อะติดปีกบินแล้วบินถ้าบินไปแล้วบินไปเลยไม่ต้องบินกลับมา อยู่คนละสถาบันเรื่องอะไรเราก็แข่งกันใช่ไหม ตอนเรียนคุณก็ต้องพยายามหาความรู้เล่าเรื่องที่อบรมนะครับเดี๋ยววันเสาร์นี้ต้องเจอกันเนาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยวิชาการในฐานะสอนวิชาสองร้อยกับ สามหนึ่งแปด การทำวิจัยกับงานอนุกรมวิธาน ไปนั่งเช็คคร่าวๆ abstract อย่างเดียวเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเขียนชื่อวิทยาศาสตร์ไม่เป็น นะครับเขียนไม่เป็น โปสเตอร์บางอันยังเขียน reference ไม่เป็นเลยเนี่ย นั่นเดี๋ยวจะบอกเจ้าของวิชาว่าจะหักคะแนนช่วยไหมฮะเนี่ย อาจารย์พยายามบอกนะว่ามันจำเป็นเราพยายามช่วยคุณแต่ทุกคนก็มีความรู้สึกว่า ไม่สนใจ ลองมองย้อนดูซิว่า หนึ่งถึงสี่เนี่ยเมื่อกับมีน้องมาปีปีที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาบอกว่าติดชีววิทยา แต่เมื่อเขาเรียนแล้วอยากจะย้ายไปเคมี ก็แสดงว่าบอกว่าภาควิชาเราต่ำใช่ไหมคะแนนเราแย่กลับมาหาภาควิชาคะแนนแย่ๆแล้วไปอัปเกรดไปอยู่วิชาภาคสูงๆหรือ จบชีวะไปทำอะไร ตกงานทั้งนั้นแหละ ออกฟอร์ดก็ตกงานเคมบริดจ์ก็ตกงาน จากเรียนคือวิทย์การแพทย์ อันนี้เป็นเรื่องจริง แต่เราต้องมองว่าในช่วงสี่ปีเนี่ยเราหาความรู้เติมเต็มให้กับตัวเองหรือไม่ใช่ไหมครับ ถามตอนนี้ทุกคนอยากได้หมื่นห้าสองหมื่น ค่าราชการประมาณแปดพันมั้ง พอใช้มั้ย เวลาตัดผมเนี่ยอาจารย์ตัดห้องธรรมดานะลูกศิษย์ตัดห้องแอร์นะอาจารย์จะต้องปรับเปลี่ยนนิสัยไปตัดห้องแอร์คิดดู เพราะว่าคนหาเงินเขาจะรู้ว่าค่าของเงินเนี่ย มันหายากมันลำบากเราเราเป็นเด็กใช่ไหมครับเราก็ขอเงินพ่อแม่มันสะดวกโทรไปก็กลิ้งมาแล้วพ่อแม่ทุกวันนี้ก็ตามใจลูกทั้งนั้น จริงๆเด็กฆ่าตัวตายไม่ได้มอเตอร์ไซค์ไม่ได้มือถือไม่ได้กล้องเนี่ยเยอะแยะ อันนั้นก็ตามหลักชาลส์ดาร์วิน ที่บอกก็ต้องตกไปตามธรรมชาติอ่อนแอก็ควรจะตายไป ทีนี้เราเนี่ยคิดว่าเมื่อเรียนกับพวกเราแล้วมีความรู้ระดับหนึ่งนะครับอาจจะได้ไม่เต็มกับที่อาจารย์สอนไปเนี่ย อ่านทบทวนมากขึ้น คิดอะไรให้มากขึ้นให้เหมาะว่ายี่ห้อของมขชีวะเราเนี่ยหนึ่งในสามของประเทศเนี่ยเรายังสู้เขาได้ไหมหรือมาเป็นอันดับห้าอันดับหก แต่ที่อาจารย์ก็พยายามบอกไบโอเคมบอกเขาบอกเลยใช่ไหมไบโอเคมที่เราคุยกันเนี่ย เกียรตินิยมมชีวะไม่อยากรับ อาจารย์ไบโอเคมก็จบภาคเรา เพราะเด็กเราอ่านหนังสือก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่เป็นทำแบบอาจจะให้เพื่อนเตรียมให้ตัวเองไม่ค่อยสนใจไปคณะแพทย์นี่เหรอเกียรตินิยมของชีวะขอนแก่น นี่ขนาดอยู่เดียวกันนะเขาไม่อยากรับพวกเราหรอก สมัยก่อนพวกรุ่นพี่เขาจบกันสองกว่าเขาเก่งนะ ผมก็บอกคุณผมกล้าบอกคุณประจำในห้องแลบผม สองจุดหกสาม ปริญญาตรี คุณรับรองผมเรียนกับพวกคุณผมแพ้คุณหมดละ เห็นไหมครับมันมันต่างกันนะ คะแนนทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ดูเหมือนกับคะแนนมันปล่อย ไปดูทุกยูก็เหมือนกัน แต่ไปถามมชมอมาหมดแล้วการตัดเกรดพอๆกัน นะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ย แย่ทั้งนั้น สมัยอาจารย์เรียนหนังสือเป็นเด็กโอ้โหอยากได้วทบเนี่ยมากเพราะครูเราสมัยก่อนก็ปกสสูงพมไม่มีปริญญาตรีกสบก็เยอะนะเอ้วทบเนี่ยมันเท่นะอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่เดี๋ยวนี้เราเห็นแล้วเราก็เศร้าใจนะวทบทั้งนั้นเลยวทบเนี่ยไม่มีคุณภาพ ธนาคารบางแห่ง นะก็ไปรู้มาเยอะนะครับเขาก็บอกว่า จุฬาธรรมศาสตร์เขาไม่รับ เพราะว่าพวกนี้เป็นเด็กเก่ง เมื่อมาทำงานกับเขาระยะหนึ่งแล้วพวกนี้ก็จะหาทางดิ้นรนไประดับสูงขึ้น เขาจะรับราชภัฏ เพราะไปสมัครหางานที่อื่นค่อนข้างยาก พอได้เสาปุ๊บรีบจับก็อยู่เลย จุฬาธรรมศาสตร์เขาไม่ทำ อ้าวธนาคารก็เหมือนกันวิทยาการจัดการมขอนแก่นไม่รับเด็กสำรวยเยอะมากเขาระบุนะวิทยาการมขอนแก่นสำรวยสำอาง คณะเวลาเขาเลือกคนจะให้อาจารย์เนี่ยไปสัมภาษณ์ ไม่พวกคุณตอนสอบเข้าเนี่ย นะครับยังจำได้สัตวัฒน์จำได้ไหมเอามือวางบนโต๊ะดูซิมือเป็นยังไงบ้าง จริงๆการจัดการการทำงานคณะวิทย์นะเล็บแดงหมดเลยครับผมว่าคุณทำงานกับเราไม่ได้หนูทำได้ไม่มีทาง ตกหมดพวกนี้นะครับ ทำงานมานานคบกับคนมาเยอะมองหัวจดเท้าก็รู้แล้วพวกนี้เนี่ยเป็นยังไงตามหลักสรีระก็ mouth to anus เห็นหมดแล้ว ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมองว่า ต่อไปนี้นะ เราต้องปรับตัวให้ดีขึ้นอย่างตัวนี้บังเอิญเว็บมอขอนแก่นบอกว่า มอขอนแก่นจะไปปลอบขวัญชายแดนสงครามไทยกัมพูชาใช้ศัพท์ผิดนั่นนะ รัฐบาลใช้คำว่าปะทะก็เกิดเป็นจุดนะความจริงว่าจุดนี้เกิดขึ้นผมก็คิดในใจนะคิดแง่ลบนะครับ ว่าเออก็ดีเหมือนกันนะทำให้สถานการณ์อาเซียนไม่มั่นคงเราน่าจะมีการเลื่อนจากปีสองห้าห้าแปดออกไปหน่อย เพราะเด็กไทยอ่อนแอเรื่องภาษาอังกฤษ ปีห้าสองห้าห้าแปดเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยพวกเราตกงานกันหมด ทำงานไม่ได้ภาษาอังกฤษก็แย่ ใช่ไหมครับที่เราว่าเอ๊ะตัวเรา อาจารย์นำชอบบ่นว่าพวกเราแย่ใช่ไหมครับ บางคนยังหัวเราะนะนั่งแอบเพื่อนหัวเราะเนี่ยนะ เราต้องมองว่า ทำยังไงตัวเองมีคุณภาพมีเวลาทันไหมก็ทันนะครับนะปรับตัวมีสติ พระที่ห้อยคอไม่จำเป็นนะว่ามีพระสติอย่างอาจารย์ไม่เคยห้อยอะไรทั้งสิ้นนะ มีพระสติอยู่กับตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไร อย่าให้พ่อแม่เสียใจ ครูบาอาจารย์คุณไม่สนใจอยู่แล้วใช่ไหม ว่าพ่อแม่ของเราที่ส่งเสียเราเนี่ยคุณสังเกตมารับปริญญาสิเขาจะมีความรู้สึกเป็นยังไงฮะเขาดีใจเขาภูมิใจที่ลูกเขาก็จบระดับมหาวิทยาลัยได้ที่เรื่องที่ผ่านมาแล้วนะ ก็ผ่านไปใช่ไหมเราต้องเริ่มต้นออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยมีตรามอขอนแก่นก็ช่วยกันรักษาไว้ นะครับมีหลายคนจบไปเวลาจบระดับสูงขึ้นผมก็เห็นนะครับ ปกติเวลาไปเขียนคุณวุฒิมันต้องเขียนตรีที่ไหนโทที่ไหนเอกบางคนจบมขอนแก่นไม่เขียนมขอนแก่น เขียนตัวเองจบปริญญาเอกจากอเมริกา เห็นแค่นี้นะเศร้าใจ ถ้ารากเหง้าตัวเองนะถือว่าปอตรีรากเหง้าแล้วนะไม่ภูมิใจแล้วเนี่ยไม่มีทางเจริญ ต้องบอกพวกคุณไว้นะรุ่นพี่คุณทำมาแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ไปดูมาเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้พวกคุณเนี่ยทำที่อาจารย์หลายท่านที่ พูดเยอะบ่นนะครับแนะนำตักเตือนเนี่ยแต่เด็กไม่ใช่คำว่าด่านะครับ เราต้องการให้เป็นคนดีเนี่ย ตอนนี้มันไม่ต้องทำก็ได้นะเราก็ได้เงินเดือนปกติใช่ไหมครับแต่เราคือเราใส่ใจคุณไง นะครับบางทีมันก็อดไม่ได้ไปนั่งฟังโทเอกพูดข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย รักแต่รอยชายมาปริญญาโทนะอาจารย์ไม่คิดว่า วันนี้พยายามคิดว่าอย่าไปพูดกับมันเลยปล่อยให้มันไปเถอะปอโทปอเอกตามธรรมชาติมันคุณตกงานไปอย่างนั้นนะครับ เราต้องพยายามไม่ใส่ใจนะพวกเราน่าจะ ต้องทำ เราจะเริ่มไม่ใส่ใจเหมือนกัน กิจก็ต้องต้องบอกเรียนอาจารย์พวกคุณนะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยร่วมกิจกรรมกับภาคตรงที่ถ้าพบนักศึกษาเนี่ย นักศึกษาเจออาจารย์วิ่งหนีอย่างเงี้ย นะครับไปเจอที่นู่นนะเจออาจารย์บัดดีเสร็จวิ่งหนีมันหมายความว่าอย่างไรไม่อยากคบใช่ไหม เคยมีเด็กในภาคเหมือนกันนะ เป็น อ บี ซี นะเจออาจารย์วิ่งหนีจะบอกว่า มาคุยกันส่วนตัวนะว่าต่อไปนี้เราเลิกคุยกันนะคุณเดินของคุณผมเดินของผมที่เธอจบอเมริกามาจะน้ำส้มตำจะพยายามมองหน้าเพื่อบัดดีผมพยายามไม่มอง เพราะเป็นคนช่างสังเกตไงนักวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ยมองปั๊บรู้หรือใครนั่งทำอะไรบ้างแค่จมูกสาวผมอะไรเงี้ยเราก็จะรู้เวลาเรียนหนังสือเนี่ยใช่ไหม เธอพยายามมองหน้าอาจารย์แล้วอย่างสวัสดีทำเป็นไม่เห็นเพราะว่าเราเคยบอกว่าเราอยากรู้จักกันเลย เราก็สบายใจ ถูกไหม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย พวกเราใส่ใจพวกคุณนะครับไม่ใช่ว่าคอยจับผิดเราต้องการแนะนำแล้วคุณไปทำงานแล้วเนี่ย แล้วคุณไป present งานที่อาจารย์ยังไม่ได้ฟังเลยนะครับ ทุกคนมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันกับเข้าสงครามกันนะจริงไม่ใช่ อยู่กับเราตบซ้ายตบขวาเนี่ย มันกันเองมากเลยใช่ไหมครับมันต้องอายแต่คุณขึ้นเวทีข้างนอกแล้วเนี่ยเขาตบมาทีนึงเนี่ยมันไม่สะเทือนคุณนะ อาจารย์สถาบัน อันนั้นเสือใช้คำว่าแสบมากกว่า ใช่ไหม เราต้องมีความมั่นใจในการทำงานว่าเราต้องงานที่เราทำเนี่ย ถูกต้องตามหลักวิชาการ ไม่ใช่ว่าผิดแล้วยังดันทุรังลงเหวไปอยู่ได้เขาดึงมาแล้วก็ยังลงเหวอันนี้ก็ต้อง ปล่อยไปที่อาจารย์เคยบอกว่าลงเรือด้วยกันใช่ไหม อาจารย์จะปล่อยคุณว่ายน้ำถ้าว่ายได้ อาจารย์ก็จะ ขอบคุณนะครับอาจารย์ว่ายได้ถ้าคุณว่ายได้เราก็ดูดูแต่ถ้าช่วยแล้วคุณไม่ช่วย เอามือผลักนะเอาเท้ายันหัวมันจมน้ำตายเลย เวลาหมดนะครับเสียดายขอบคุณนะครับ